วันนี้นะครับครูชื่อแนะนำตัวก่อนนะครับครูชื่อครูนัททีนะครับ จะมาแนะนำนะครับวิธีการ ต่างๆเกี่ยวกับการเรียนออนไลน์นะครับ ซึ่ง ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ จะเป็น รวมตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 จนถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 นะครับ โดยแนะนำตัวก่อนนะครับก็คือ ครูชื่อครู natee nanaudon นะครับ เป็นครูสอนวิชาการงานอาชีพ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 นะครับ รูปแบบนะครับในการทำใบงานนะครับ ก็คือให้นักเรียนนะครับ ดูลิงก์หรือ QR code หรือ ดูถ้านักเรียนดูวิดีโอแล้วนะครับ มันจะมีลิงก์อยู่ด้านล่างของวิดีโอ ให้นักเรียนเข้าไป กดดูใบงานนะครับ ถ้านักเรียนคนไหน นะครับ มีเครื่องปริ้นก็ให้ปริ้นได้นะครับ แล้วทำใบงาน ส่วนคนไหนที่ไม่มีก็ให้เขียนในกระดาษรายงานแบบนี้นะครับ แล้วส่งอีกทีตอนเปิดภาคเรียนนะครับ ซึ่ง ก่อนที่ นักเรียนนะครับจะทำการเรียนนะครับ ก็จะให้ทำแบบทดสอบก่อนเรียนก่อนนะครับ ซึ่ง บริเวณนี้นะครับ บริเวณตรงนี้ก็คือคำนำหน้าให้นักเรียนเลือกนะครับ ว่าจะเด็กชายเด็กหญิง นายนางสาว นะครับ ต่อมานะครับ ขอให้นักเรียนใส่ชื่อแค่ชื่อและนามสกุลนะครับ อย่างเช่น สมควรใจเย็นนะครับ พิมพ์ลงไปในช่องนี้เลยนะครับ พิมพ์ลงไปเลยนะครับเคาะเว้นวรรคหนึ่งทีนะครับ เขียนชื่อและนามสกุลที่ถูกต้องนะครับ เพราะว่ามีผลต่อการ ใส่คะแนนนะครับ ในการเรียนวิชาการงานอาชีพ แล้วก็เลือกเลขที่นะครับ ภายในเลขที่แล้วก็เลือกชั้นนะครับ ว่าอยู่ชั้นม.1 ทับอะไรนะครับ หลังจากนั้นก็ ทำแบบทดสอบก่อนเรียนจำนวน 10 ข้อนะครับ พอทำเสร็จแล้วกดส่งนะครับนักเรียนสามารถดูคะแนน นะครับ หลังจากการทำแบบทดสอบได้นะครับ ทันที นะครับเนาะหลังจากนั้นนะครับเรา ก็มาดูนะครับ ส่วนเนื้อหาของวิดีโอนะครับ สามารถดูได้ในช่อง YouTube นะครับ ซึ่ง เมื่อนักเรียนเรียนไปแล้วนะครับในใต้วิดีโอแต่ละอันนะครับ จะมี ลิงก์นะครับลิงก์บริเวณด้านล่างเนี่ยลิงก์นะครับลิงก์ ที่รวมใบงาน แบบทดสอบใบความรู้นะครับ ให้นักเรียนนะครับเข้าไป กดคลิกนะครับ เข้าไปดูนะครับ เข้าไปทำนะครับ ซึ่ง ถ้านักเรียนไม่สามารถสแกน QR code ได้ นักเรียนก็สามารถที่จะ ทำตามลิงก์ด้านล่างนี้เลยกดแล้วเข้าไปทำได้เลยนะครับ เนาะเพื่อความสะดวกนะครับ บางครั้ง การสแกน QR code อาจจะลำบากสำหรับนักเรียนนะครับ เนาะซึ่งจะจัดทำการเรียนการสอนทั้งหมดประมาณ 3-4 ครั้งนะครับ ในช่วง 1 เดือนที่จะถึงนี้นะครับ ก็ อย่าลืมนะครับนักเรียนอย่าลืมเข้าไปทำนะครับแบบทดสอบก่อนเรียน เมื่อเรียนครบ แล้วก็จะมีลิงก์นะครับ ด้านใต้นี่แหละครับ เป็นแบบทดสอบหลังเรียน ให้นักเรียนไปทำด้วยนะครับจำนวน 10 ข้อนะครับ นะ ตัวนี้ก็คือตัวอย่าง QR code นะครับ ที่นักเรียนจะได้ใช้ในการสแกนเพื่อเข้าเรียนในบทเรียนต่างๆ ซึ่งครูประจำชั้นนะครับ จะส่งให้นักเรียนนะครับ ให้นักเรียนนะครับได้ใช้ได้เรียนนะครับ เนาะครูก็คง มีเรื่องแจ้งให้ทราบเพียงเท่านี้นะครับ ย้ำนะครับว่าอย่าลืมทำแบบทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียน แล้วก็ไปงานนะครับ ด้วย วิดีโอแต่ละวิดีโอย้ำเลยนะครับว่าครูไม่ได้ใช้เวลาที่ยาวนาน นะครับ ไม่พูดนานนะครับ เน้นให้นักเรียนลงมือปฏิบัตินะครับ ลงมือทำงานส่งครูนะครับ ก็สุดท้ายก็ นักเรียนก็ลองดูนะครับ ใต้ลิงก์วิดีโอนะครับ จะมีลิงก์ สำหรับการทำแบบทดสอบก่อนเรียนนะครับ ซึ่งนักเรียนดูให้ดีนะครับ จะเป็นชั้นม.1 ม.2 และม.3 นะครับ ซึ่งนักเรียนสามารถคลิกและเข้าไปทำได้เลยนะครับ อย่าลืมนะครับ ชื่อและนามสกุล นะครับ ให้ถูกต้องนะครับคำนำหน้าให้เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าส่งผลต่อคะแนนที่นักเรียนจะต้องส่งด้วยนะครับ ขอบคุณครับ